เส้นทางพายุชบาสมใจแน่ทำไทยฝนเพิ่มระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเป็นวันแรกจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นจากอานิสงส์ของหย่อมความกดอากาศต่ำที่พัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันและพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนที่มีชื่อว่าชบานอกจากนี้ยังได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือโดยในค่ำคืนนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง รวมถึงในวันพรุ่งนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะเกิดในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนชบามีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือค่อนตะวันออกเล็กน้อยอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถึงแม้พายุโซนร้อนชบาไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่ก็ส่งผลทางอ้อม โดยทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยอย่างเต็มที่ ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือ ประเทศเมียนมา และสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก กับมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจเกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วยซึ่งในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สี่สิบสาม จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลชลบุรีระยองจันทบุรีตราดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลานราธิวาสระนองพังงาและภูเก็ต โดยในบริเวณภาคเหนือจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นเดียวกันค่ะส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองน้อยที่สุดอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งจากที่เราติดตามสภาพอากาศร่วมกันมาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งเฝ้าติดตามเส้นทางของพายุถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยแต่ก็มีอิทธิพลทางอ้อมส่งผลให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ